เพื่ออะไรคุยกับน้องดิ คุยกับน้องหน่อยน้อง ฮัลโหล นี่น้องอันนี้พี่เนี่ยเห็นไหมพี่ แวบอันนี้น้อง <laughs> อันนี้พี่ น้อง
โอ้ยโอ้
ฮัลโหล โอ
ย
้ น้องคุยด้วยเนี่ยเห็นไหม
โอ้ ย
นี่น้อง
โอ้
นี่พี่
ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอ้ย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 
โอ้ยโอ้ย
เอ้ยคุยกับน้อง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
Georgia, can you dance?
มีมีน่ะนี่มีมี
ช่วยด้วย
<laughs> ก็ให้น้องดูบ้างดิ
โอ้ยโอ้
ให้น้องดูบ้างให้น้องดู
ย นี่เนี่ยจะโอ้ยเลย
มาใกล้ๆกันมาใกล้ๆกัน
โอ้ยโอ้ย
Can you say hi?
ไม่ไป ไปเลย
นี่ไงเออ นี่นี่
Hi.
นี่ดูน้องเนี่ยดูน้องก่อน
โอ้ยโอ้ย
โอ้ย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 
Georgia, say cheese.
อันนี้พี่น้ำมนต์นี่พี่ปูเป้โอ้ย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 
โอ้ยโอ้ย
Say cheese.
เจ้าอุ่นจึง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 
Can you dance?
น้ำมนต์ไม่ดีไม่ดีไม่ดีไม่ใช่เวลาเล่นตีกันนะจ๊ะ เจ้าอุ่นจึงเจ้าอุ่น
อ้าว
บาย บาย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 
Say bye bye, bye bye.
บาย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 
ไปยาวไป
บายบาย อ้าวโอเค.